สุดตอนนี้ถ้าฟังสิ่งที่อาจารย์เจิมศักดิ์พูด เรื่องของการที่สสออกมาแถลงการไม่ยอมรับคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมว่าเป็นความอหังการอย่างยิ่ง และผมคิดว่านี่คืออันตรายสูงสุดที่เราเผชิญเราต้องคิดถึงเรื่องนี้กันได้แล้วนะครับ ก็ต้องทำให้เรื่องเข้ามาสู่ใน ต้องคิดถึง1 เดือนนี้แล้ว30 วันนี่แต่ละวันแต่ละวันจะเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วล่ะสิ่งที่พูดระยะยาวนี่ก็โอเคเอาไว้ว่ากัน นะครับ ผมคิดว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราต้องมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของชาติหลายๆชาติเมื่อเผชิญวิกฤตแล้วฟื้นตัวขึ้นได้ อย่างประเทศเยอรมันเนี่ยเคยโง่รวมหมู่มามาก นะครับที่เลือกคนอย่างฮิตเลอร์แล้วฮิตเลอร์ก็พาคนเยอรมันไปตายอย่างมหาศาล ทำให้คนเยอรมันบอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้วมนุษย์มันโง่กันได้เป็นครั้งเป็นคราว นะครับแต่เป็นความการโง่ที่ ต้องเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลมากและเยอรมันก็ฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าในช่วงที่คนกำลังหวาดกลัวและกำลังบ้าคลั่งฮิตเลอร์ก็มีคนหนุ่มคนสาวและคนจำนวนไม่น้อยที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ไม่เห็นด้วยแล้วก็ตายกันไปหลายคนนะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็กลายเป็นเมล็ดพันธุ์เมื่อฮิตเลอร์แพ้สงครามปั๊บเยอรมันก็พลิกตัวขึ้นมามาเรียนรู้จากไปครั้งใหญ่ ผมว่าเราต้องมองวิกฤตที่เกิดขึ้นด้วยสายตาที่ค่อนสงบหน่อยนะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นกับมันมาก อะไรมันเกิดสำหรับผมมันต้องเกิด แต่เมื่อเกิดแล้วอย่าให้มันผิดซ้ำ ครั้งนี้จะเป็นโอกาสครั้งใหญ่ที่จะเรียนรู้ร่วมกันที่ประเทศไทยคนไทยเนี่ยจะต้องเปลี่ยนตนเองนะครับ เหมือนกับผีเสื้อที่อยู่ในดักแด้ของความกลัวความไม่มั่นใจละล้าละลังไม่กล้ากัดรังดักแด้ออกมา เมื่อเรากัดรังออกมาแล้วก็จะเป็นผีเสื้อที่บินออกไปข้างนอก ตรงจุดนี้มันเป็นจุดพลิกผันที่สำคัญที่สุดเป็น tipping point จะแพ้จะชนะจะก้าวข้ามไปสู่ภพใหม่ที่ดีกว่าของสังคมไทยผมว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าชี้ขาด ผมก็เลยอยากจะบอกว่า เมื่อให้มันเกิดมันก็จะเกิดแต่เรายังยึดอยู่ในแนวทางให้สันติแน่ๆแต่คนต้องกล้าหาญออกมาแสดงตัวแล้วในตามที่ต่างๆออกมาพูดออกมาคุยนะครับเพราะว่าความสำเร็จมันขึ้นอยู่ที่ตัวมนุษย์เมื่อมนุษย์มันกล้าหาญรวมหมู่มันพูดกันมันคุยกันนะครับและผมอยากจะรู้ว่าสสจำนวนหนึ่งเนี่ยจะทานได้ไหม